ลาบเห็ดคือเก่าพี่น้อง เห็ดหยังขามันนี่ ตัดขามันก่อน ตัดขาทำความสะอาด นี่เห็ดหยัง ชื่อมันชื่อหยัง คือดอกนี่ ซื้อมาจากตลาด 50 บาท ได้บักหลายหนึ่งพี่น้อง ตัดทำความสะอาดก่อน โอ้ย ได้ครึ่งเดียว เนี่ย ไอ้ต้มมาแล้ว สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สิลาบ เนี่ยพี่น้อง จักเห็ดหยังแหน่ดอก ซื้อมาจากตลาดแหละพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ลาบอีกแล้วพี่น้อง นี่ เคียงใส่พี่น้อง ผักชี หอมเปรย์ แล้วก็ใบมะกรูด หัวหอมพี่น้อง นี่ เทใส่เลยพี่น้อง จวกโลด เนี่ย เนี่ย ตามด้วยบักนาวพี่น้อง นี่ อุ้ย น้ำอย่างหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วพี่น้อง พริก พริกผง พริกอันนี้เผ็ดๆ เลย ใส่หลายกินบ่ได้เลย ใส่ส่ำนี้แหละ คันผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายพี่น้องเอ้ย ตามด้วยปลาแดกพี่น้อง หยอดลงไปจักหน่อย ชูรส แล้วแต่คนมักเด้อนี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย จวก น้ำปลาพี่น้องใส่จักหน่อยปลาแดกเพราะว่าปลาแดกเราใส่ไปว่าหั้นน้ำปลาบ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนนะ คนพี่น้องคนคนคน หอม เย้ายวนพี่น้อง หอมเย้ายวน เมนูนี้มักกินอยู่เด้พี่น้องลาบเห็ดนี่ แซ่บอีหลี มันเป็นเห็ดเผิ้งแฮ่งแซ่บพี่น้อง พวกเห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งบ้านเรา แซ่บเด้พี่น้องเห็ดเผิ้งบ้านเรา ซิมพี่น้อง ซิมก่อนซิมก่อนเห็ดหยัง นี่ ซิมก่อน หยอดไปอย่างน้อยพี่น้อง เข้าท่าแล้ว ชิมอีกกัน พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง ชามเก่านี่ล่ะ ชามที่เราเทนั่นลงไปนั่นล่ะ เนี่ยมันบ่ได้สกปรกดอกพี่น้อง มันตัวโก้วะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง พร้อมกิน ลาบเห็ดเฮา พร้อมกินเลยพี่น้อง โอเคพี่น้อง กิน ลาบเห็ด แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง พี่น้องลาบเห็ด นี่ลาบแล้วพี่น้อง นี่ ทอดปลาหัวใจไก่ ลาบ เนี่ยลาบแล้วพี่น้อง เนี่ย บ่มีผักดอก แซ่บไหมพี่น้อง เห็ดไอ้ซื้อมาจากตลาดเนี่ย จักเห็ดหยังดอกเขาเอิ้น บ่ฮู้คือกัน ซื้อมัน มาเสิร์ฟ ดอกนี้คล้ายเห็ดประเทศนอก ที่ว่าเขาเจ้าเก็บอะพี่น้องขาแบบนี้ จักเห็ดหยัง เห็ดที่ว่าหมู่เขาเจ้าเก็บอะขาอย่างนี้ เป็นลาบแซ่บ อันนี้ก็แซ่บคือกัน บ่ค่อยแพงเด้อพี่น้องเห็ด สามถุง สามถุง สามปุ้ม 50 บาท ลางหม่องก็แพงลางหม่องก็บ่แพง หยังแต่ ฮะ อิหยัง โอ้ย เนี่ยพี่น้องปลานิลตากที่ตกปลาได้พี่น้องนี่แพตากแดดเดียวเด้พี่น้องโอ้ยเว้าผิด แดดเดียว ยำก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ย ตัวนี้ก็แซ่บนะ ดอกดำๆ ออกหวานๆ หัวดำๆอันนี้เห็ดนี่ ดอกนี้ ไผมักหัวใจไก่ ดอกขาวๆเห็ดหยังพี่น้อง ขายาวๆ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บบ่ ซื้อจากตลาดล่ะ นำตลาดมีขายหลายๆ ลาบแซ่บอยู่ ครับ โอเคนะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับ